สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ข้อยถ่ายสดไปแล้ว แล้วทีนี้มันตัด เพราะว่าอินเทอร์เน็ตบ่ดี อยู่ในป่าลึกนะคะ พี่น้อง ป่าทั้งนั้นเลย แถวนี้บ่มีบ้านคน บ่มีอิหยัง ก็พากันมาย่างไส้กรอกกินนะคะ ย่างไส้กรอก ตกปลานะคะ ข้อยถ่ายไปเมื่อกี้นี่แล้วมันตัด มันสะดุด มันแบบเน็ตบ่ดีเลยอะค่ะ ข้อยก็เลยมาถ่ายทางนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ รายงานตัวอย่างเป็นทางการเนาะพี่น้องเนาะ คึดฮอดแฮง แล้วก็ดีใจแฮงหลายที่ลงคลิปลงหยังได้แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มีหยังเฮาก็จั่งมาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้อง เป็นอีหยังจั่งใด สำบายดีบ่จั่งใดก็เล่าสู่กันฟังเนาะ ชีวิตของคนเฮาดิ้นรนสู้ต่อไป คนใดมีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ผู้ใดกำลังทุกข์กำลังเจอปัญหาอยู่ก็ใช้สติค่อยๆ คิดเอาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าแต่ผู้ใดค่ะ เป็นหวัดเด้นี่คัดจมูก บ่ว่าแต่ผู้ใดค่ะ เจอปัญหากันทุกคนนะคะ พี่น้อง ขนาดรวยรวยล้นฟ้ามีเงินก็ยังมีปัญหานะคะ พี่น้อง หลีกเลี่ยงกันบ่ได้ บ่ว่าแต่ไผนะคะ มีปัญหากันเบิดทุกคน <laughs> หยังล่ะอ้วน <laughs> นั่งอยู่เทิงตอไม้พุ้นนะ
King ไป
<laughs> คิงไป <laughs> คิงไปกะ คิงเพลส ก่อไฟย่างไส้กรอกค่ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิเอาไส้กรอกมาย่างกันตรงนี้ ผู้เพิ่นมักตกปลาก็ตกไป น้ำเย็นเจี๊ยบ ปานน้ำแช่ตู้เย็น มันเป็นของธรรมชาตินะคะ พี่น้อง ของธรรมชาติ เขาเอามาจัดตั้งไว้ให้คนที่เขาจะมาย่างไส้กรอกย่างอิหยังกัน เขามีฟืนมีอิหยังให้ ทุกอย่างคือฟรีนะคะ บ่ต้องเสียเงิน บ่ต้องเสียอิหยังเลย ดีหลายค่ะ บ้านเขามันเป็นระเบียบเรียบร้อย สะดวกสบาย บ้านเขาดี เฮาก็ย่องบ้านเขานะพี่น้อง บ้านเฮาก็มีส่วนดี ส่วนเสียก็หลาย ส่วนดีก็เยอะคือกันนะคะ วัฒนธรรมการท่องเที่ยวบ้านเฮาทุกมื้อนี้ก็จักสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่รู้คือกันเนาะ เมื่อก่อนนี่ก็ดีนะคะ ก็มีที่ท่องเที่ยว มีอิหยังเยอะแยะมากมาย แล้วก็อากาศบ้านของเฮาก็ บางคนก็ เฉพาะฝรั่งนะ ฝรั่งเขามักเนาะ อากาศร้อน เพราะว่าเขาอยู่บ้านเขามัน อากาศมันหนาวนะคะ มันเย็น เขาอยู่มาตลอดชีวิตของเขาแล้ว คือเจอแต่ความเย็น พอเขาไปบ้านเฮา เขาเห็น เขาได้เจออากาศร้อน แล้วก็ได้นอนอาบแดด ได้นอนเล่นชายทะเลจั่งซี้ เขาก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นอากาศที่เขาบ่เคยคุ้นเคยนะคะ บางคนไปใหม่ๆก็เป็นไข้ เพราะว่าเจอแดด เจอแดดแฮงเกินไป บางคนก็ผิวลอก ผิวไหม้นะคะ เจอแดด แต่ว่าเขาก็มัก เขา ในความคิดของฝรั่งที่คิดกับคนไทยส่วนมากส่วนหลายจั่งใดข้อยบ่รู้ แต่ข้อยรู้ผัวข้อยนะคะ มีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งถามข้อยเข้ามาว่า อ้วนคิดจังใดกับคนไทยเนาะค่ะ ข้อยก็ได้คุยกับอ้วนในรถ อ้วนบอกว่า คนไทยเป็นคนที่สนุกสนานยิ้มง่ายนะคะ ยิ้มง่าย คือแบบว่าเป็นมิตรกับทุกคน นี่นะ เออ อ้วนเว้า ข้อยก็คือจังเมียฉันนี่แหละ เพิ่นว่าเด้ ยามบ้าก็บ้า เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเว้าใส่ ยามบ้าก็บ้าคัก <laughs> เพิ่นเว้าเล่น วันนี้ Darling, come here ก่อน Someone want to know what you thinking about for Thai people. Darling, can you say now? I say already, but it's for sure everybody can listen you say how you feeling with Thai people. แป๊บหนึ่งเด้อ <laughs> How you feeling with Thai people?
Mitä?
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
How Mikä sä ajattelet Thai ihminen?
En mä oikein vielä tiedä.
No, <laughs> miksi ei? Viisi <laughs> mitä sä sano autossa?
En mä muista.
No, darling, say what you say in autossa, baby. Say now.
Good people.
And say
Angry too.
Angry too. <laughs> อยากอายพี่น้อง ผัวข่อยนะอยู่หน้ากล้องบ่ได้ ถ้าเราบ่เมาดิ เราเว้าบ่ค่อยเป็น ถ้าเราเมาดิโอเคเลย <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยขอตัว ขอเวลาไปย่างไส้กรอกย่างหยังเล่นกับหมู่เด้อพี่น้องเด้อ ให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงมีความสุขเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าสิเจอปัญหาอิหยัง เฮาก็สู้ เฮาก็ทนเอา เท่าที่ชีวิตและสมองของเฮาสิพาแก้ไขปัญหาอิหยังต่ออิหยังได้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนเจอปัญหากันหมด บ่ว่าสิรวยสิจนก็มีปัญหากันหมดนะคะพี่น้อง แตกต่างกันออกไปว่า อยู่ที่ว่าผู้ใดสิเจอแบบใดจังใดก็สู้ๆกันเนาะค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ